สวัสดีครับก็ใน คลิป YouTube นะครับมองมุมใหม่ก็เป็นภาคต่อนะของ Marketing หกจุดศูนย์ นะครับเนื่องจากเรื่องของ Marketing หรือเรื่องการตลาดเนี่ยจะบอกว่าที่จริงเนี่ยพูดแค่สามคลิปเนี่ยยังยังน้อยไปมากด้วยซ้ำไปนะครับเพราะถือว่าเป็นเนื้อหาที่สำคัญนะเรามีสินค้าแต่ถ้าเราไม่มีการตลาดต่อให้เราจะมีสินค้าที่ดีอย่างไรมันก็ขายไม่ได้นะครับและการตลาดเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆตรงไปตรงมาเหมือนแบบสมัยตั้งกองคาราวานนะมีผ้าไหมจากเมืองจีนล่องทางสายไหมไปขายยุโรปอะไรแบบอย่างนั้นมันไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบนั้นมันมีเนื่องจาก โลกมันเปลี่ยนนะสังคมมันก็สลับซับซ้อนขึ้นดังนั้นเทคนิคหรือว่า ศาสตร์หรือว่ากลยุทธ์ในการที่จะทำให้สินค้าเราขายได้เนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนไปตามผู้บริโภคปรับเปลี่ยนไปตามบริบทสังคมนะครับจนถึงปัจจุบันเนี้ยเราเรียกว่ามันปรับกันมาถึงในยุคที่เรียกว่า Marketing หกจุดศูนย์ นะถ้าเขานับคำจำกัดความเป็น paradigm นะรอยต่อที่ขยับขึ้นไปนะเป็น paradigm ที่หนึ่ง สอง สามไล่ไปตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญที่แบบมาอยู่ขึ้นไปอยู่ step ที่หกละนะซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็แชร์ไปสองคลิปนะฮะว่าการตลาด หนึ่งจุดศูนย์ ถึง ห้าจุดศูนย์ เป็นยังไงนะแล้วก็ทิ้งท้ายไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาต่อ หกจุดศูนย์ แต่ก่อนที่เราจะเข้า หกจุดศูนย์ กันเต็มๆเนี่ยถือโอกาสทวนนิดนึงแล้วกันนะสำหรับบางท่านที่อาจจะไม่ได้ฟังสองคลิปก่อนหน้าหรือว่า recap สั้นๆแล้วกันนะตั้งแต่ยุคก่อนที่จะมีศาสตร์ที่เรียกว่าเป็น marketing หรือว่าเศรษฐศาสตร์หรือว่าศาสตร์การค้าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นแบบค้าขายตามธรรมชาตินะเรามีสินค้าคนต้องการเราก็เอาไปขายเป็นกองคาราวานไปจากยุคเล่ร่อนเนี่ยมาลงหลักปักฐานขึ้นมาเนี่ยก็เกิดกำเนิดขึ้นมาคือการตลาดให้เรียกว่า หนึ่งจุดศูนย์ มันก็เป็นอย่างที่เราคุ้นกันคือ สี่ พี เนาะนะ Product Price Place Promotion เห็นไหมคือมี Product นะแล้วก็มี Price ราคาที่เขาซื้อได้หรือถ้าเอาจะแข่งขันกันให้ชนะเลิศคือราคาเราต้องถูกสุดนะสินค้าเราต้องฟังก์ชันต้องแก้ปัญหาให้เขาได้ Place ต้องมีจุดขายไม่ใช่แบบโอ้โหไปเล่ร่อนอย่างนี้ละอ่ะฉันฉันอยากได้เสื้อผ้าไหมจากกันเนี้ยถูกจังเลยแต่ฉันจะไปซื้อที่ไหนนะไม่รู้ต้องรอกองคาราวานมาแบบนี้เหรอมันก็ไม่ใช่การตลาด หนึ่งจุดศูนย์ ละนะโปรโมชั่นก็ต้องมีกระตุ้นนะต้องมีลดแลกแจกแถมนี่เราคุ้นกันเนาะซึ่งเราก็ใช้เช่นนี้มาจนถึงปัจจุบันถ้าใครไปร่ำเรียนในศาสตร์สากลเนี่ยเขาก็ยังยังยังใช้อยู่นะเพราะเป็น base นะการที่เราบอกว่าเป็น paradigm มัน shift กันไปจนถึงหกแล้วเนี่ยแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าหนึ่งมันเอาเลยหรือไม่ใช้เลยไม่ใช่มันก็ยังมีพื้นฐานเนี่ยที่หนึ่งอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันลดความนัยสำคัญลงไปเอาว่ามัน หกจุดศูนย์ ใช่ไหมแต่ผมแยกเป็นสอง part เนี่ย part แรกเนี่ยคือหนึ่งถึงสามอ่ะอันนี้คือเป็นค่อยๆเปลี่ยนไปตามวิถีของสังคมวิถีการใช้ชีวิตของผู้บริโภคทำให้เทคนิคหรือกลยุทธ์ในการทำตลาดเนี่ยมันต้องแปรเปลี่ยนไป ขณะที่ สี่ ห้า และ หก วิถีของผู้บริโภคยังใกล้เคียงเดิมสำหรับผมนะที่ผมวิเคราะห์เพียงแต่ว่าที่มันเปลี่ยนไปเยอะมากจะมีนัยสำคัญที่ทำให้ฟิลิปคอตเลอร์หรือนักการตลาดใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องนิยามมาว่าตอนนี้เราอยู่ใน สี่ แล้ว ห้า แล้ว หกจุดศูนย์ แล้วเนี่ยก็เพราะตัวเทคโนโลยีพอเทคโนโลยีมันก้าวกระโดดไปเยอะมากๆเนี่ยเกินการรองรับของเทคนิคหรือกลยุทธ์แบบเดิมละเกินแบบ สี่จุดศูนย์ แล้วมันก็ต้องเป็น ห้าจุดศูนย์ เกิน ห้าจุดศูนย์ แล้วมันก็ต้องเป็น หกจุดศูนย์ เช่นนี้เป็นต้นแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันยังอยู่ก่อนหน้ามันเนี่ยมันไม่ได้ทิ้งไปเพียงแต่มันลดระยะสำคัญลงนะแต่เนี่ยพอสงครามโลกจบสิ้นไปสังคมเริ่มแปรเข้าสู่ความมีเสถียรภาพมากขึ้นเนี่ยการตลาดมันก็จาก หนึ่งจุดศูนย์ มา สองจุดศูนย์ ซึ่งก็ถ้าเป็นที่ผมผมผมเทียบเคียงเอานะมันก็จะเป็นจากยุค Baby Boomer กับ X เมื่อคู่ใช่ไหมมาเป็น Gen Y เขาก็เริ่มมีความใส่ใจไอ้เรื่ององค์ประกอบแวดล้อมมากขึ้นมองตัวเองมากขึ้นอ่า customer centric จะเรียกว่าเป็น Gen Y ก็ได้หรือจะเรียกว่าเป็นกึ่งๆจะมี generation ก็ได้ generation ที่มีแต่ตัวเองดังนั้นการตลาดยุคนี้เราก็ต้องอิงไปที่ตัว me ตัวฉันซึ่งตัว me ตัวนั้นคือ customer นะฮะก็คือลูกค้าเราก็มักจะเรียกว่าจาก สี่ พี ไปเป็น สี่ ซี ก็เป็นจาก product ไปเป็น customer need จาก price เป็นเป็น cost จากอะไร place ที่แบบพอให้มีจุดขายต้องเป็น convenience ละก็เป็นเกิดขึ้นของ convenience store มากมายนะฮะจากลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นมันก็ต้องมาเป็น communication ให้มันรู้สึกมีความผูกพันกันเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าพอมา Gen สามจุดศูนย์ เนาะที่เราเปลี่ยนวิถีกันจาก Gen Y ก็มาเป็น Gen Z กับ Gen Alpha เนี่ยสังคมก็แปรเปลี่ยนไปอีกลูกค้าเนี่ยมองที่ลึกไปกว่านั้นฮะก็เลยเรียกว่าการตลาด สี่ อี เรียกว่าเป็น expectation ก็คือต้องเหนือความคาดหมายสินค้าต้องผลิตมาให้เหนือความคาดหมายอ่ะเพราะถ้าอยู่ในความคาดหมายมันก็งั้นๆมันก็เหมือนเหมือนกันหมดขณะที่ตัว price มันเป็น cost พอเป็น E evaluate คือประเมินใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ที่ถูกสุดแบบ หนึ่งจุดศูนย์ ละมันไม่ใช่แค่ว่าต้องบวกค่าลดค่าอะไรไปแล้วยังคุ้มค่าแบบ สองจุดศูนย์ ละเป็น cost ละหรือว่า place ใช่ไหมมีที่ขายมา convenience สะดวกซื้ออันนี้เขาเอา E experience ว่าต้องมีประสบการณ์ด้วยโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมมาเป็น communication ว่าเออมีสายสัมพันธ์กันมาเป็น emotion มันลึกกว่าสัมพันธ์สัมพันธ์มันยังแบบบิดตัวบุคคลเนาะอาจจะเป็นองค์กรหรือว่าเป็นตัวแทนขายอะไรก็ตามเนี่ยแต่ emotion มันลึกลงไปถึงเหมือน purpose อะว่าฉันมีส่วนร่วมกับอารมณ์ร่วมในการใช้สินค้าเนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกภาคภูมิใจตัวเองอย่างเลยว่าฉันเป็นคนรักโลกฉันเป็นคนสนับสนุนสินค้าที่ไม่ทำลายโลกฉันได้มีส่วนช่วยให้ทุนการศึกษาเด็กผ่านการตัดสินใจซื้อสินค้ายี่ห้อนี้ของฉันเนี่ยมันก็เป็นโปรโมชั่นที่แบบเรียกว่า emotion นะฮะอันนี้ก็เป็น สามจุดศูนย์ แต่เนี่ยที่ผมแยกไปเนี่ยหนึ่งถึงสามเนี่ยก็เหมือน baby boom X Y C Alpha Beta คือปีนี้นะสองพันยี่สิบห้าซึ่งยังไม่มีบทบาทนะวันนี้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนตัวไปตรงนี้ฮะเอ๊ะแล้วทำไมมันมี สี่ ห้า หก ขึ้นมาอีกก็เพราะว่าที่ผมบอกไงวิถีเนี่ยมันยังอยู่ที่เป็นเจนแบบนี้จริงๆแต่ว่าเทคโนโลยีมันไปไกลมากกว่าเดิมที่มีนัยสำคัญละในเรื่องของการ implement หรือการ develop การวาง strategic กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยมันเลยแปรเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญจนเราต้อง ระบุว่าอันนี้มันคือ paradigm ที่ สี่ ห้า และ หก ละมันต่างกันยังไงฮะมันต่างกันไอ้ตรงสามเนี่ยนะเราต้องนึกภาพว่าตอนช่วงก่อนหน้าเนี่ยเราเรียกโลกอยู่ในโลกยุคอนาล็อกค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวมาแต่พอมันก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลจริงมันเข้าดิจิทัลนานแล้วแหละเพียงแต่ว่าอันนี้ผมพูดเพื่อให้เป็นภาพนะว่าพอดิจิทัลมันเข้ามาสู่แทบทุกอนูละไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องของนักศึกษาละคุณตาคุณยายหรือใครแต่ใครเนี่ยก็เข้าสู่โลกดิจิทัลด้วยพอมันเข้าเข้าสู่เกือบทั่วทั้งหมดแล้วเนี่ยจนทำให้ลูกค้าทั้งหมดเนี่ยก้าวเข้าสู่ดิจิทัลเนี่ยทำให้ ไอ้ สี่ อี เมื่อกี้เนี่ยหรือวิถีอันนั้นเนี่ยวิถีการคิดการอะไรมันยังใกล้เคียงเดิมแต่วิธีมันเปลี่ยนไปเทคนิคการทำตลาดมันก็เปลี่ยนไปแต่มันก็ต้องใช้เรื่องของดิจิทัลมากขึ้นเราก็เลยเรียก สี่จุดศูนย์ ว่า data driven ที่ใช้ data ในการทำเรื่องการตลาดต้องมีเก็บข้อมูลให้มากเพราะว่ามันแข่งขันกันเยอะด้วยเราอยากจะเกิดในยุคนี้เราต้องเจาะเข้าไปซึ่งการเจาะเราก็ใช้ data ในการ analysis ซึ่งตรงนี้อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ผมลืมขยายนะขอขยายแล้วกันเพราะจริงๆเวลาใครฟังผมพูดอาจจะงงว่าเอ๊ะอาจารย์พูด สี่ P สี่ C สี่ E แต่ไม่ สี่ E เห็นบางตำรามันไม่ใช่แบบนี้อันนั้นก็เป็นตำราที่ใช้ทั่วไปจริงก็จะใช้เยอะกว่าด้วยนะแต่เพียงแต่ผมรู้สึกว่าผมอินกับไอ้ สี่ E expectation evaluation experience แล้วก็ emotion มากกว่าแต่ว่าในตำราหลักๆที่เขาใช้กันเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์เขาบัญญัติไว้นะเขาก็จะเปลี่ยนจาก P เนี่ย product เนี่ยไปเป็น E เป็น experience อ่ะตรงนี้เข้ามาเป็น experience แทนเขาบอกมันไม่ใช่สินค้าแค่ใช้งานอย่างเดียวละเออลูกค้าต้องได้ประสบการณ์จากตรงนั้นด้วย อ่ะก็จริงๆก็ถูกนะก็ตรงนะเพียงแต่ที่ผมชอบไอ้เวอร์ชันของผมที่ผมแชร์แต่ว่าผมรู้สึกว่า experience มันน่าจะเหมาะกับมาขยายตัวตัวตัว place มากกว่าเพราะมันเห็นภาพชัดอ่ะแต่ว่าจะ experience ในการใช้ product ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ expectation beyond expectation ที่ผมพูดเนี่ยเออมันก็สื่อได้เหมือนกันว่าลูกค้าใช้เนี่ยแล้วทำให้ประสบการณ์การใช้เนี่ยมันเกินนะแต่อันนี้ก็แชร์ให้มันครบกระบวนการแล้วกันคนจะได้ไม่ต้องถามเข้ามาขณะที่ตัว price ตัวเป็น สี่ อี ปุ๊บเนี่ยอ่าของผมเปลี่ยนเป็น evaluate ใช่ไหมการชั่งน้ำหนักดูราคาประเมินประมวลผลดูแล้วมันคุ้มค่าอ่าของเขาเป็น exchange นะขณะที่ place ใช่ไหมในแบบที่มักจะใช้กันก็จะบอกว่า everywhere ที่ everywhere เนี่ยมันก็ตรงกับ สองจุดศูนย์ ละคือ convenient ที่นิยมใช้เป็น everywhere ตรงนี้กันเนี่ยมันจะมุ่งไปในเชิงของไม่ใช่แค่ physical คือด้านดิจิทัลด้วยว่าเราสามารถหาซื้อได้ทั้งทั้ง physical แล้วก็ดิจิทัลเนี่ยอันนี้โอเคมันอาจจะขยายได้ไปแต่ผมยังบอกว่าเออผมรู้สึกว่า experience มันมันก็ยังสื่อได้อยู่ว่าเออต้องมีประสบการณ์ในการซื้อขณะที่เอ่อโปรโมชั่นพอ สี่ อี นะของผมเป็น emotion ใช่ไหมของเขาเป็น evangelism นะซึ่งหมายถึงการบอก word of mouth ไม่ไม่ต่างกันนะ emotion คือถ้าลูกค้าเราแคมเปญโปรโมชั่นของเราทำให้ลูกค้ามีอารมณ์ร่วมได้เนี่ยลูกค้าก็อยากจะบอกต่อนะเหมือนเรากินข้าวหน้าเป็ดร้านนี้อร่อยเราก็อยากจะบอกเพื่อนว่าข้าวหน้าเป็ดร้านนี้อร่อย แบบเดียวกัน ดังนั้นผมว่าจะใช้ สี่ อี ในแบบที่นิยมใช้กันในยุคนี้นะฮะ หรือว่าจะเป็น expectation evaluation experience แล้วก็ emotion ก็ได้ ถ้าเราเข้าใจอ่ะซึ่งคลิปนี้ก็ถือโอกาสมาขยี้ทำให้เข้าใจอ่ะพอเรามาขยี้สองรูปแบบให้เห็นเนี่ยผู้ฟังก็จะได้เข้าใจต้นกำเนิดของมันมากขึ้นว่าไอการตลาดแบบ สี่ อี เนี่ยอ่ะมันคือลึกๆการเกิดขึ้นของมันคืออะไร เราก็สามารถไปออกแบบสินค้าของเราได้ตรงกับวิถีของการตลาดที่ใช้อยู่ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เมื่อกี้ สี่จุดศูนย์ เนี่ยผมบอกว่าเออจริงมันก็ สี่ อี นั่นแหละเพียงแต่ว่าเอ่อตัว foundation ของสังคมมันเปลี่ยนจากอนาล็อกมาเป็นดิจิทัลนะมันก็เลยต้องเปลี่ยน paradigm เพื่อให้รู้ว่าเอ้ยมัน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 เราต้องเอาดิจิทัลเข้ามาใช้แล้วนะเป็น data driven นะแล้ว ห้าจุดศูนย์ ล่ะคืออะไร ห้าจุดศูนย์ เราเรียกว่าเป็น เอ ไอ จะเรียกว่าเป็น เอ ไอ driven ก็ได้ฮะแล้วมันต่างจากดิจิทัลยังไงคือดิจิทัลเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของของจากอนาล็อกเป็นดิจิทัลเป็นศูนย์หนึ่งแต่ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นวิธีการที่ advance เข้าไปอีกอย่างดิจิทัลเนี่ยเราเราต้องเป็นคนสั่งนะเขียนโปรแกรมที่เราเรียกว่าโปรแกรมเมอร์ในการสั่งการแต่ว่าเราจะใช้ Data เนี่ยทำประโยชน์ทำตลาดอย่างไรอะไรแต่พอโลกมัน shift เนี่ยเทคโนโลยีมัน shift จากดิจิทัลธรรมดาเนี่ยมาเป็น เอ ไอ Artificial Intelligence คือตัวปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันกลับกันไอ้ดิจิทัลนี่คือเราให้ logic กับมันไปเราสอนมันไปแต่ เอ ไอ คือเราให้ผลแล้วมันไปหา logic ตอนนี้วิธีการทำตลาดมันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงมันกลับเลยคราวนี้เราจะทำยังไงดีถึงจะหลังบ้านของเราเนี่ยมันหาเหตุผลได้ว่าลูกค้าจะซื้ออะไรจะซื้ออย่างไรจะทำไงให้ลูกค้าซื้อมันลงลึกไปถึงวิธีการตัดสินใจของลูกค้าว่าจะ feed อะไรเข้าไปที่ลูกค้าสนใจสร้าง Echo Chamber ให้ลูกค้าได้อย่างไรจะจะ manipulate ให้ลูกค้าซื้อได้อย่างไรหรือจะไปแก้บั๊กทำไมลูกค้าไม่ตัดสินใจเนี่ยมันใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการจัดการมันไม่ใช่แค่ดิจิทัลที่ที่มันสะดวกรวดเร็วหรือเจาะได้ตรงกลุ่มแบบยุค สี่จุดศูนย์ แล้วแต่อันเนี้ยมันมันมันเป็นถ้าพูดภาพรวมมันเป็นเอ๊ะมันก็ยุคคอมพิวเตอร์เหมือนกันนี่นะอ่าเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันอ่าแต่มัน compute ในคนละรูปแบบไอ้ compute แบบแรกคือเราเป็นคนสั่งการ compute แบบ ห้าจุดศูนย์ คือ เอ ไอ มันจัดการอ่ะซึ่งพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บนักการตลาดมันก็เลยต้องปรับตัวเปลี่ยนไงวันที่ผมจัดกับ ไอ ดี จี Bangkok Community Hub นะฮะเราก็ยกตัวอย่างเนี่ยโอ้โหแบบบางทีมันใช้กลยุทธ์ สี่ อี นะการตลาดแบบ สี่ อี เนี่ยเฮ้ยขายงานศิลปะให้กับคนที่ไม่สนใจศิลปะเลยได้อะเออถ้าเราขายแบบ สี่ พี ก็มีแกลเลอรี่มีราคาติดอ่ะมีเพจอยู่แล้วใช่ไหมอาจจะโปรโมชั่นซื้อรูปแถมกรอบแพงๆก็ว่ากันไปนะแต่พอมันเป็น สี่ อี มันเปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดเลยโอ้โหมัน expectation อะไรเอ้ยไอ้รูปนี้ไอ้คนซื้อกลุ่มเป้าหมายดูว่ารูปไม่เป็นใช่ไหมว่าสวยยังไงเฮ้ยแต่ฉันไม่น่าฉันมี storytelling ขึ้นมาใช่ไหมมันมี emotion ขึ้นมามัน beyond expectation ขึ้นมาว่ารูปนี้มันไม่ใช่แค่รูปมันเป็นการลงทุนนะเขา evaluate อยู่แล้วเฮ้ยโอ้ เก็บมาเอ้ยถ้าเอาเงี้ยเก็บดอกเบี้ยในแบงค์ได้เท่าไหร่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ถึงไหมไม่รู้เฮ้ยแต่เก็บรูปเนี้ยเฮ้ยมันขายได้แบบอาจจะเป็นเท่าตัวนี่ถ้าเกิดศิลปินตายไปเหมือนเหมือนนักวาดแบบดังๆเนี่ยตายแล้วรูปราคาขึ้น <laughs> ลงทุนได้กำไรมหาศาลเลยเนี่ยคุ้มค่าเนี่ยมี emotion ด้วยใช่ไหมมี experience ด้วยนะบรรยากาศไม่ใช่เป็นแกลเลอรี่ขายรูปละแต่ว่าเป็น hall สำหรับแบบ charity หรือว่ามีการประมูลนะ auction ขึ้นมาเงี้ยนะมันก็สามารถขายได้เนี่ยไอ้พวกแบบเนี้ยไอ้ เอ ไอ เนี่ยมันสามารถหามาให้เราได้ว่าตัวเราไอ้กลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยเราน่าจะต้อง manipulate ยังไงต้องทำการตลาดอย่างไรเพื่อให้เขาเปิดใจมาซื้อหรือว่าเปลี่ยนใจมาซื้อเนี่ยให้มันมีความต่างอยู่ที่มีนัยสำคัญมันก็เลยเปลี่ยน paradigm จาก สี่จุดศูนย์ ที่เป็นแค่ดิจิตอลเป็น Data มาเป็น เอ ไอ ที่มีการวิเคราะห์เชิงลึกแล้วก็มีการหาด้วยปัญญาประดิษฐ์แล้วก็เอามาใช้ทำการตลาดเอ๊ะแล้ว หกจุดศูนย์ ล่ะมาเรามาถึง หกจุดศูนย์ วันนี้สักที หกจุดศูนย์ วันนี้ฮะก็คือเทคโนโลยีมันเข้าไปอีกมันก็ยัง เอ ไอ อยู่นะเพราะ เอ ไอ เนี่ยตอนนี้มันก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยเราพูดกันตรงๆนะ เอ ไอ ไปถึงเยอะแล้วแต่หมายถึงนักการตลาดเนี่ยยังเอา เอ ไอ เนี่ยมาใช้ทำการตลาดให้ให้บริษัทของเราเองเนี่ยยังไม่ได้ไม่เต็มที่เลยแล้วตรงนี้ปรับ หกจุดศูนย์ แล้วเหรอก็ต้องบอกใช่ฮะเพราะว่าเทคโนโลยีมันเกินอีกหน่อยนึงนั่นคือมันเกินมาถึงในเทคโนโลยีเนี่ยที่เราเรียกว่า immersive technology หรือพวก emerging technology เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกมันมีหลายตัวมากเลยนะหลังจากที่พอดิจิทัลมันพัฒนาจนเต็มกับเต็มรูปแบบเนี่ย superconductor มันได้รวมถึงระบบวิธีคิดอะไรต่างๆมันได้เนี่ยมันพัฒนาไปก้าวกระโดดไม่หยุดเลยดังนั้นหลายเทคโนโลยีที่เป็น emerging นะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ blockchain cloud computing drone จี พี เอส quantum เอ อาร์ วี อาร์ Metaverse สารพัดพวกเนี้ยมันพัฒนาขึ้นมาแบบจนแบบไม่ใช่แค่อยู่ในในห้องแลบหรือว่าใน paper แล้วแต่มันมาอยู่ในชีวิตจริงเกือบทั้งหมดแล้วดังนั้นการตลาดเนี่ยมันก็เลยต้องหันมาใช้ไอ้เทคโนโลยีพวกเนี้ยมาทำการตลาดที่มัน advance ขึ้นเราก็เลยเรียกว่า หกจุดศูนย์ แต่ถ้าสำหรับผมอาจจะอยากจะเรียกว่าเป็นเหมือน ห้าจุดหนึ่ง มากกว่าเป็นเหมือนเวอร์ชั่นที่จะบอกว่า ห้าจุดศูนย์ มันก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้แต่ว่าจะบอกถึง หก จริงๆมันก็ไม่ถึงก้าวกระโดดขนาดนั้นแหละแต่มันมีการ shift ระดับหนึ่งไอ้เมื่อกี้คือ ห้าจุดศูนย์ เฉยๆไอ้ หกสำหรับผมผมอาจจะเรียกว่า ห้าจุดหนึ่ง ด้วยการเอาเทคโนโลยีที่เป็นช่วยทางด้าน immersive เนี่ยมาใช้มากขึ้นเพราะคนเราเนี่ยต้องการความสมจริงความเสมือนจริงเนี่ยมากขึ้นนะแล้วเทคโนโลยีมันมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้า เทคโนโลยีที่ฟิลิปคอตเลอร์เขาระบุไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็น ไอ โอ ที เอ ไอ Spatial เอ อาร์ วี อาร์ แล้วก็ Blockchain เนี่ยไอ้ห้าเทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้ว ซึ่งนักการตลาดยุคนี้ ห้าจุดศูนย์ จะเปลี่ยนเป็น หกจุดศูนย์ เนี่ยจะต้องสนใจ ห้า เทคโนโลยีนี้ ไอ โอ ที เราเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะที่แบบเป็นการตลาดที่แบบสั่งไปควบคุม แต่อย่างถ้าเราใช้กันเองเนี่ยนะลูกค้าก็เดินผ่านประตูบ้านปุ๊บ ประตูบ้านเปิดให้นะอย่างของผมเนี่ยเครื่องไม่กี่พันนะซื้อไอ้ล็อกบ้านเนี่ยพอมันจับได้แล้วว่าโทรศัพท์เรามาอยู่ในรัศมีที่ตั้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเนี่ยมันเปิดล็อกให้ บ้านให้เลย เช่นนี้เป็นต้นนะแต่ไอเนี้ยถ้าเราไปใช้การตลาดเราก็ต้องมี IoT แล้วว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยเฮ้ยจะสั่งการอะไรอ่าถ้าเอาแบบโง่ๆเลยนะนะเปรียบแบบให้เห็นเหมือนไดโนเสาร์เต่าล้านปีหรือตะพันเลยก็เหมือนไอ้ที่เซ็นเซอร์ที่เราเดินผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วมันติ้งตองติ้งตองสวัสดีค่ะ <laughs> ประมาณอย่างนั้นนะแต่มัน advance กว่านั้นนะฮะเนี่ยไอ้ประเภท IoT เนี่ยต้องไปใช้ไม่ใช่แค่เสียงทักทายแต่ใช้ในการควบคุมอื่นๆด้วยในการทำตลาดช่องทางอื่นๆด้วย เอ ไอ เราคุยกันไปแล้วใช่ไหมซึ่งสองอันเนี้ยที่จริงผมรวบกันเป็นอีกอันนึงนะเรียกว่า เอ ไอ โอ ที ก็คือ Artificial Intelligence of Things คือ เอ ไอ มันเปรียบเสมือนสมองคิดเนาะ IoT มันเปรียบเสมือนมือเท้าที่เราเราสั่งให้ตัว device ต่างๆ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันทำงานนะประตูเปิดน้ำร้อนต้มเพลงเปิด iPod เช่นนี้เป็นต้น เทคโนโลยีมามาว่าเขาเรียก เอ ไอ โอ ที คือรวมหัวกับการแขนขาไปเลยเป็นการสั่งงานไปเลยพอพอประมวลผลปุ๊บก็ไปสั่งเลยไม่ต้องประมวลผลเสร็จแล้วมีเราเป็นมนุษย์เนี่ยมานั่งสั่ง IoT อีกทีหนึ่งเนี่ยก็เป็นสองตัวที่เป็นพื้นฐานที่เราพอจะคุ้นเคยกัน Spatial เนี่ยก็เป็นที่นิยมมากตอนนี้นี่แหละมันเริ่มเข้าสู่เรื่องวิธีการในการทำตลาดเนี่ยการตลาดเชิงพื้นที่ซึ่งมันเจาะเข้าไปยิ่งกว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคอีกคือมันรู้เลยว่าผู้บริโภคตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วพออยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันส่งมาเลยฮะว่าไปร้านนี้สิแต่มันมีข้อมูลเนี่ย Big Data ของเรามีพฤติกรรมของเราหมดเลยว่าเราไปกดไลค์กดแชร์อะไรไว้แล้วมันนั่นปุ๊บมันใช้ เอ ไอ ประมวลผลเลยว่าโอ้ถ้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเอ้ยไอคนนิสัยแบบนี้ชอบไปกดไลค์เพจแบบเนี้ยเฮ้ยมันน่าจะชอบลองอะไรใหม่ๆเฮ้ยมันมี partner ของเราคู่ค้าพันธมิตรของเราหมายถึงไอ้เจ้าของการตลาดบนทำแพลตฟอร์มด้านด้านด้านอาหารแล้วกันเนาะก็ส่งไปเลยฮะว่าเอ้ยตอนนี้มีร้านเปิดใหม่เพิ่งเปิดเมื่อสัปดาห์ก่อนเองนะเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ you ชอบ <laughs> มันก็จับได้หมดใช่ไหมไอไอเราชอบกินอาหารญี่ปุ่นมาแทบจะทุกอาทิตย์ไม่เว้นเลยแบบเนี้ยแล้วแถมนั่นส่งมาอีกว่าเนี่ยไปวันเนี้ยมีโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นการตลาดที่แบบเอ้ยคนมาปุ๊บโอ้โหบางทีคนไม่รู้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าไอ เอ ไอ มันรู้ว่าเราชอบกินอาหารญี่ปุ่นพอส่งมาอาหารญี่ปุ่นเฮ้ยเมนูพวกนี้มันรู้ถึงเมนูเลยนะว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะฮะอยู่แค่เท่าไหร่เองยี่สิบเมตรเดินเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนี่ยถนนข้างหน้านี้ก็ถึงแล้วโอ้ได้ลดด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือการตลาดที่ว่า หกจุดศูนย์ ที่เป็น Spatial ซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้ใช้กันมากใช้กันมากนะฮะนะใช้กันแทบจะทุกอย่างอันนี้ Spatial เนี่ยแบบหนึ่ง Spatial อีกแบบหนึ่งก็คือการใช้ในเชิงของแต่ได้เป็นเป็นเรื่องของพวกพวกรัฐบาลพวกอะไรละที่แบบเออเตือนภัยหรือป้องกันเหตุที่เวลาเราเดินผ่านไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเตือนมาเลยว่าไอ้ตรงนี้ระวังมิจฉาชีพอ่าหรือถ้าไปพวกป่าหรือชนบทระวังหมีหลุดออกมาแบบนี้นะฮะแต่เนี่ยถ้าการตลาดหลักๆก็จะประมาณแบบนี้ใช้แบบนี้ Spatial นะเพราะมา เอ อาร์ วี อาร์ อ่า เอ อาร์ ก็ Augmented Reality ให้นึกภาพของโปเกมอนที่พอนั่นไปปุ๊บมันก็จะ mapping ตัว <coughs> การ์ตูนโดยโปเกมอนเข้าไป แบบเดียวกันฮะการตลาดแบบนี้มันก็เราต้องใช้มาที่ใช้เยอะที่สุดเนี่ยคอนโดหลายๆที่ก็จะมีพอเราไปดูห้องตัวอย่างปุ๊บมันก็ map อ่ะอีเกียอีเกียก็มีพอมีห้องไปปุ๊บเนี่ยมันก็ map ตัวรูปเฟอร์นิเจอร์ที่เราสนใจเนี่ยเข้าไปให้เห็นว่าว่าถ้าเฟอร์นิเจอร์โซฟารุ่นเนี้ยสีเนี้ยเข้าไปอยู่ในห้องเราแบบเนี้ยนะคือ เอ อาร์ มันก็จะเห็นห้องจริงใช่ไหมห้องเราจริงแต่ว่ามัน mapping เนี่ยไอ้ภาพที่อีเกียเขา gen ไว้นะว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์สารพัดรุ่นของเขาอะเราสนใจรุ่นไหนเนี่ยเราก็มองผ่านตรงนี้ไปไอ้เฟอร์นิเจอร์รุ่นนั้นเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในห้องจริงของเราเราก็ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเช่นนี้เป็นต้นนะหรืออย่าง พวกผู้หญิงไปลองชุดนะฮะเดี๋ยวนี้ขี้เกียจลองเนาะก็เดินไปไอ้กระจกแบบนี้ปุ๊บนะมันก็ mapping ไปเลยว่าไอ้ชุดที่เราสนใจจะลองแต่ไม่ต้องไม่ต้องถอดเสื้อไม่ต้องใส่เสื้อที่ลองใหม่นะมันก็แบบไอ้เดรสอันนั้นเนี่ยเข้าที่กระจกข้างหน้าให้เราเห็นเลยว่าเออถ้าชุดนี้อยู่บนตัวของเราเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะอันนี้ก็เป็นการตลาดที่ใช้ เอ อาร์ เข้ามาร่วมด้วยส่วนบล็อกเชนนั่นทางฟิลิปคอตเลอร์เขาจะเรียกว่าเป็นเหมือน foundation เป็นเหมือนพื้นฐานในการสร้างคือ ไอ โอ ที เป็นเหมือนการเก็บ เอ ไอ เป็นเหมือนการคิดอ่าเอ่อ Spatial เป็นเหมือนการสร้าง เอ อาร์ วี อาร์ คือการใช้นะบล็อกเชนเป็นการสร้างซึ่งมันจะโยงไปถึงเรื่องของการ decentralize การกระจายอำนาจในเรื่องของ sharing economy นะฮะรวมถึงเรื่องเทคโนโลยีที่เรียกว่าเว็บสามซึ่งผมว่าถ้าพูดอีกชั่วโมงก็ไม่จบนะตอนนี้เอาโดยสั้นๆประมาณอย่างนี้นะโดยคร่าวๆนะฮะว่าการตลาด หกจุดศูนย์ เนี่ยมันก็คือการตลาดถ้าสำหรับผมก็คือ ห้าจุดหนึ่ง อ่าแล้วก็ยังเป็น สี่ อี เพียงแต่เทคโนโลยีมันก้าวผ่านจาก สี่จุดศูนย์ เป็นดิจิทัลมา ห้าจุดศูนย์ เป็น เอ ไอ มาเป็น หกจุดศูนย์ ที่มัน immersive ที่มันมีความสมจริงมากขึ้นแล้วก็ประยุกต์ที่เป็น niche มากขึ้นที่เจาะเข้าไปถึงตัว customer แต่ละคนณในแต่ละเวลาไม่ใช่แค่แต่ละคนอย่างเดียวในแบบ ห้าจุดศูนย์ แต่เป็นแต่ละคนในแต่ละเวลาโดยมีตัว Spatial มามามามีบทบาทมากขึ้นรวมถึงการใช้ที่ผ่าน เอ อาร์ วี อาร์ ซึ่งทำให้มัน immersive มากขึ้นรวมถึงการสร้างที่อยู่บนบล็อกเชนที่ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมมากขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่ใน สี่ อี ทั้งหมดนะครับก็คลิปอันนี้ว่าจะพูดถึง หกจุดศูนย์ แต่รู้สึกว่าตอนต้นมาก็ปู หนึ่งจุดศูนย์ มาให้พอสมควรมันจะถึง ห้าจุดศูนย์ นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่ทำการตลาดหรือใครที่สนใจด้านการทำธุรกิจจริงๆทำธุรกิจมันต้องทำตลาดด้วยอยู่แล้วแหละไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะฟังความรู้อะไร เรื่องไหนเป็นพิเศษเนี่ยยังไงรบกวนคอมเมนต์มานะครับผมก็จะไปศึกษาแล้วก็นำมาย่อยแล้วก็นำมากระทบแล้วก็นำมาอุปมามาเปรียบเคียงเทียบเคียงแล้วก็มาแชร์ให้ฟังนะฮะเพื่อที่จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่อาจจะย่อยตรงจริตของอ่าบางท่านได้มากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้มองมุมใหม่ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ